นั่งลง อย่าไปนั่งโกโจ
โอ้ดีอยู่ลมเป็นใจอยู่มื้อนี้ ปกติบางมื้อนี่ลมสิแรงเด้ เฮ้ยหำเฮ้ยหำมาละเฮ้ยหำ โอ้เย้
อย่าเพิ่งบอกนั่งว่า
เดี๋ยวผมนั่งนี่ก็ได้พ่อครับผมเป็นหยัง
พ่อแล้วครับ ไปต่อไป อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยา อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามาเอาไปไปคุณเด้อ ได้หมดละ ทางไปก็ได้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ต้อง ถวายอันนี้เราสักคน มันบ่ได้บาถูก อยากลืมต้องเขียนเอาเด้ต้องเขียนเอาเด้ว่าอะไร
ครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ครับครับ
ต้องเขียนว่าอะไร
แนวมื้อนี้มันบ่ได้เฮ็ดอยู่เรื่อยเนาะ
แล้วมันได้เฮ็ดผิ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 ดพลาดว่าได้ มันจะเป็นภาษาวิบัติ
บ่บังเด้
มันเป็นหยัง
อันมานี่ก็สิบ่บังน้องคนทางนี้
หัวหน้าครับ
มันก็บัง
มันไปไหนๆกับไหนๆแล้วบ่เป็นหยังนะครับ
ผู้อยู่ทางหลัง
บุญอยู่ที่ใจแล้วครับบ่ได้อยู่ในเก้าอี้
นะโมเมพระภูมิเทวานังทูปะทีปะบุ จาบุพังสักกะละปันธานังสูปะพยัญชนะสัมปันนัง โภชนานังสาลีนังสัปริวาลังอุทกังวลังปริคันชันตุปริปุน อาคัตชันตุปริปุนชันตุสัพพทาหิตายะสุขายะสันติเทวามหิติกาเตปิอัมเหอนุรักขันตุอโลกเยนะสุเขนะจะ ท่อ พระชัยมงคลก็ดีพระเฒ่าโมงก็ดีพระเฒ่าวงเดือนก็ดีพระเฒ่าสังกะปงก็ดีเด้อมื้อนี้โตพระขามาถวายเคียงสังเวย
ครับ
แล้วก็ที่นี้อาราธนาหรือเชิญท่านลงไปจากปราสาทหลังเก่า ท่านนายกอบต.เพิ่นมีความยินดีที่สร้างปราสาทหลังใหม่ให้พร้อมเจ้าบ้านโนนธาตุทุกท่านทุกคนเป็นข้าราชการในทำงานที่อบต.เนี่ยเพิ่นมีความยินดีที่ทำปราสาทหลังใหม่ให้ท่าน ก็ขอให้ท่านลงมาเสวย เครื่องสังเวยที่ข้าพเจ้าได้ นำมาแล้ว ต่อจากท่านเสวยแล้วตัวพระข้าที่ขออัญเชิญท่านลง จากปราสาทหลังเก่า แล้วท่านอบต.พร้อมทั้งสมาชิก ของท่านที่พากันทำปราสาทหลังใหม่ให้ท่านขอให้ท่านเสวยตามอัธยาศัยต่อจากนี้ไปตัวพระข้าที่ขออัญเชิญ อันองค์การ ครับบูชาคุณ ให้ท่านฟังพอเสร็จแล้วท่านก็ จะลงจากปราสาทหลังเก่า อาศัยหนังสือเลยพอเลิกกันเลย
ตามบทยังอยู่เป็นก็อาศัยนี่แหละ
ตอนนี้ยังอยู่
เฮ็ดหนังมันค่อยว่าผิดพลาดถ้าอ่านตามหนังสือมันค่อยว่าผิดพลาด
กำลังจะย้ายศาลพระภูมิอยู่ก็มาได้ครับ
ครับครับ
แต่เฮาเก่งเลย เก่งอีหลีหลายกะถ้ามีการผิดพลาดนั่นสิเป็นภาษาวิบัติ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ท่านนายกก็คือสิฮู้อยู่ดอก
โอ้ ธรรมดา
สาธุอิติปิโสภะคะวาข้าพเมื่อข้าพเจ้าทั้ง7 นิ้วยกขึ้นละเล่นระวางเหนือเกี่ยวพนนมัสการ ลำลึกนึกถึงสรรเสริญเจริญพระคุณคุณพระบิดา21คุณพระมารดา12คุณพระแม่พระสงฆ์39คุณพระพุทธเจ้า56คุณพระธรรม38คุณพระสงฆ์14คุณพระแม่ธรณี21คุณพระแม่คงคา12คุณพระเฟื่อง6คุณพระป้ายเกียรติคุณพระอักษร11คุณพระอารา33คุณพระอาจารย์10คุณอุปัชฌาย์คุณกรรมวาจาคุณพระมีสาสาคุณอังสวาคุณคำสลัดคุณเป็นสวาคุณนาดวงแก้วสามประการ คือคุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีล10คุณศีล227คุณมรรคสี่คุณผลสี่คุณพิพานหนึ่งจึงร่วมเป็นคุณพนวาโลกุตตรธรรมด้วยเดชะข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดๆขอจะให้ศักดิ์สิทธิ์ คุณปริศรีนาหลอกคุณปริศรีนาลายคุณปริศรีตาไปคุณปริศรีนาบัวคุณปริศรีปะไลขวดคุณปริศรีพิลาบคุณปริศรีบรมขวดคุณปริศรีปัญญาสดคุณปริศรีสมฤทธิ์คุณปริศรีผู้มีอิทธิฤทธิ์ทั้ง108พระองค์พร้อมผู้ทรงฤทธาบารมี คุณพระศิวาคุณพระอิศวรคุณพระอินทร์คุณพระพรหมคุณพระยมคุณพระกาลคุณพระนารายณ์อวตารคุณพระจตุโลกโลกบาลทั้งสี่คุณพระมุนีคุณพระพุทธเจ้าสี่เจ้าคุณพระดีอันปฏินับถือแห่งฝูงชนคุณพระตุตพลคุณพระพุทธเจ้าทั้ง30 ทัศอันเป็นบารมีคุณพระธรรมทั้ง84,000พระธรรมขันธ์คุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระธาตุคาถาคุณพระจตุเจดีย์คุณพระศรีมหาโพธิ์อันลุงโลดชัชวาลคุณพระธรรมวิหารตีทั้งหลายคุณพระโมคคัลลาคุณพระสารีบุตรคุณพระอนุรุทธคุณพระอุปคุตเถราคุณพระอานนท์คุณพระกบัมบดีคุณพระตีน้ำสิงเหคุณเหล็กคุณยันคุณพันคาถาคุณหวานและคุณยาคุณกตุตปิจบรคุณพระปเจียและมงคล คุณพระมหาศาสดาอันเลี้ยงเดชวิเศษสุด คุณพระอินทร์หอคุณพระจันทร์15คุณพระอังคาร8คุณพระพุธ17คุณพระฤหัส10คุณพระฤหัส19คุณพระศุกร์ คุณพระเสาร์10คุณพระราหู12คุณพระศุกร์21คุณพระเกศ9คุณพระพุทธเจ้าทั้งหลายอันที่ได้อุบัติมาขอให้ประสิทธิ์สิทธิจิตจังสิทธิกัมมังสิทธิกระยังอถาคโตสิทธิเตโชเชโยริจัง สิทธิลาโภนิลันตังสัพพสุธีพระวันตุเต ต่อจากนี้จงประกาศว่าอนุการเด้อญาพอ ทั้งสามท่านนี่ก็ได้ สี่ท่านนี่ก็ได้ พุทธังธรรมสาธรรมังธรรมสาสังฆังธรรมสา ทิศวันทิตวะอาจาริยาปาทังอัตตลยาวินัสสันติ ทิฏฐิพุทธาทิฏฐิธรรมาทิฏฐิสังฆาทิฏฐิเตชาชยทิฏฐิพระพุทธคุณนั่งพระธรรมคุณนั่งพระสังฆคุณนั่งมาตาปิตาอาจาริยเทวะสัพพสุธีพระวันตุเต อิติปิโสภควะข้าพเจ้าตรมัสการถึงคุณแก้วสามประการเป็นสิ่งประเสริฐในโลกาพระพุทธังพระธรรมังพระสังฆัง แก้วสามประการอันพร้อมไปด้วย อันแก้วสามประการอันเป็นประธานในโลกาข้าพเจ้าจะนมัสการถึงพระศรี อริยเมตไตรพระสักยมุนีโคดมพระบรม ไตรโลกนาถเสด็จมาอยู่ที่เหนือเกศาข้าพเจ้า ข้าพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าจะนมัสการถึงพระองค์อันทรงพระธรรม พระกรรมฐาน 84,000 มาธรรมขันธ์ จบพระตรีกันไตรพระวิสูตรพระวินัยทั้ง8ทนานพระไตรลักษณ์พระอภิธรรมทั้ง7คัมภีร์คือพระวิภังค์พระสังคีนีพระธาตุคาถา พระ คาถาวัตถุพยมกะพระบุคคลบัญญัติพระสารีริกธาตุทั้ง77ทนาน พระโมคคัลลายานพระสารีบุตรพระอุปคุตพระอนุรุทธเถระพระคหบดีพระ อุบาลีพระกัสสปะเถระพระพุทธสิหิงพระอานนท์พระปฏิมากรพระพุทธสิขีพระสิงคีพระสังฆจายานะ พระสังฆจาเถระพระพุทธบาทพระปรมัตถะพระเมรุราชพระธาตุพระศรีตลาดพระศรีศรีพระศรีสักยมุนี พระเจดีย์พระศรีมหาโพธิ์พระเสนาใจพระอุโบสถพระปัจเจกโพธิพระเจ้าสุโธทนะอันเป็นพระพุทธมารดาพระพุทธบิดาพระนางสิริมายาเป็นพระมารดาพระพุทธองค์พระพุทธพระธรรมพระสังฆเจ้า9,984,000อันทรงพระธรรมขันธ์รู้จบพระปิฎกกันไตรข้าพเจ้าขออัญเชิญพระอิศวรพระนารายณ์พระพุทธคิเนศพระพุทธคินายพระโพยพระพายองคุลิมาพระวดีพระลักษมีพระสุรสวดีนาคมณีนางเมขลาพระอินทพรหมพระยมประการพระเจ้าพระจัตุโลกโลกบาลทั้งสี่พระมัจจุรีพระพัสกันเลีย โพว่าหนะพระวิรุณพระพรหมโลกพรหมจักรทิพยเทศพิคเนศเพชรสนุชันปัญจะเจ้านาพระแม่ธรณีพระแม่คงคาแม่พระเพิงแม่พระพายนางกวักพระแม่โพธิ์ศพ เขาพระสุเมรุราชเต่าไข่จิตตาสูงพระยักษ์รุดพระยานาคพระอานนท์คนจสีราชสีอินทรีดงพระพิลาปาสุจิพาลีหนุมานองค์โกจมพูพานพระรามพระลักษณ์พิเภกอัศดาอยู่กรุงพันอรหันต์กินนารีกินนอนเพชรพญาธรไอสอนกุมพันอนันตยักษ์วาโดลาอินทราคิตราชสูรเลี่ยงฤทธิ์เทพอรชุนกบินนราชนนทเสน ตั้ง84,000อันเป็นบริเวณเทพยดาผม ปุโรหิตาท้าวสหบดีพรหมอารักษ์อันเป็นปฐมใจจักรวาลอารักษ์ในวิมานภูมิปรึกษาอารักษ์เทวดาเดินเหินในอากาศเทวดาในชั้นตาวาติสาและชั้นดุสิตนิพพานตีชั้นเจ้าฟ้ามาพบประจบพรหมตาพรหมาอกนิ อนิตกะมหาพรหมขอเชิญมาช่วยข้าพเจ้าทุกนิคมขอบจักรวาลเทวดาทั้ง16ของวิมานชั้นสวรรค์ขอเชิญให้มา ประชุมกันในวันนี้ทั้งเทวดาอารักษ์แปดราศีพระผู้เป็นเจ้าที่ท่านท้าวจุมกรุงพาลีจงมาดำรงคุ้มครองตัวของข้าพเจ้าและท่านนายก และก็สมาธิของท่าน คุมเสนียดจันไลด้วยทิฏฐาสารพัดการใดๆถ้าผู้ขาทำเหมือนนี้ขอให้ประสิทธิ์ จิตแจ้ข้าพเจ้าอิติปิโสภควาทั้งคุณแก้วสามประการขอให้มาสิงสู่ใน เขตก็ข้าพเจ้าทุกวันวานขออัญเชิญพระบรมครูสัพพโลกาจารย์ ทั้งคุณบิดามารดามาสิงสู่ในตัวข้าพเจ้าทุกเวลา ทิฏฐิพุทธมหาลาภังทิฏฐิ ธัมมามหาลาภังทิฏฐิสังฆามหาลาภังนะโมพุทธายะทิฏฐิจิตจังทิฏฐิกัมมังทิฏฐิกริยังถากโตทิฏฐิเตโชโยนิจังปรมังสุขังอธิสาเตโชชัยกายสิงโตโลกธาตุจงเสด็จมาประสาทให้ประสิทธิ์แก่ข้าพเจ้าขอจงมาคุ้มครองคุ้มไฟ คุ้มเสนียดจันไลเขาจะได้บังเกิดมีเวรมีภัยทั้งหลายเลยนะโมธัมมายะทิฏฐิจิตจังทิฏฐิกัมมังทิฏฐิกริยังถากโตทิฏฐิเตโชชโยนิจังปรมังสุขังอธิสาเตโชชัยกายสิงโตโลกธาตุ ขออัญเชิญมาประสาทให้ประสิทธิ์แก่ข้าพเจ้าขอจะมาคุ้มครองคุ้มภัยคุ้มเสนียดจันไลเขาจะได้บังเกิดมีโรคภัยทั้งหลายเลยนะโมสังฆายะ ทิฏฐิจิตจังทิฏฐิกัมมังทิฏฐิกริยังถากโตทิฏฐิเตโชชโยนิจังปรมังสุขังอธิสาเตโชชัยสยสิงโตโลกธาตุ ขอ อวยพรมาประสาทให้ประสิทธิ์แก่ข้าพเจ้าขอจงมาคุ้มครองคุ้มภัยคุ้มเสนียดจันไลขอที่จะได้บังเกิดมีทุกข์ภัยทั้งหลายเลยพระปกวัมบดีเจ้าเอ้ยจงมาสิงสู่ในตัวข้าพเจ้าขอเชิญครูมโนรามาสิงสู่ในดวงใจข้าพเจ้าทำการสิ่งใดๆในวันนี้ตัวพระขาจะขออัญเชิญพระพุ่มเจ้าที ยาพอใช้มงคล พอเถ่าโมง พอเถ่าวงเดือนพอเถ่า สังกะปุงขอเชิญท่าน ลงไป พักชั่วคราวหรือสถานที่ท่านนายกและลูกหลานสมาชิกของตนได้จัดแต่งตั้งไว้ถ้าให้ท่านพักพิงชั่วคราวก่อนจะได้สร้างใหม่ ขอให้ เป็นกรรมสิทธิ์สิทธิ์สหัสโกติตังมังลาขันตุสัพพพุทธาสัพพธัมมาสัพพสังฆาชิวหาคาตาเอหิสุราโตเมสัพเตปะละกามะโอมาสงสารพัดสงสวา สาธุพุทธา ขอ อัญเชิญพระพุทธคุณนั่งพระธรรมคุณนั่งพระสังฆคุณนั่งซึ่งข้าพเจ้าจะขออัญเชิญ คุณพระนเรศเสด็จมาอยู่บาเบี่ยงซ้ายคุณพระนารายณ์เสด็จมาอยู่บาเบี่ยงขวาคุณพระอิศวรเสด็จมาอยู่เบี่ยงหน้าคุณพระบิดามารักษาลูกอยู่เบี่ยงหลังคุณพระอรหันต์มาอยู่ในดวงใจคุณพระพายมาเป็นลมปากคุณพญานาค จงมาเป็นสวยสังวานคุณประการนั้นศักดิ์สิทธิ์จงมาเป็นทิพยานแห่งตัวข้าพเจ้าทุกคืนทุกวัน คุณราศีการคุณพระอินทร์พระพรหมคุณพระยมประการคุณพระจาตุโลกบาลทั้งสี่คุณพระพุ่มเจ้าที่เจ้าคงคาลีอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งสถิตในที่นี้และที่ต่างๆทั้งเบียงลางและเบียงบน ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญคุณเทวดาโดยผลลงมาช่วยพร้อมด้วยองค์การคุณที่ต่างชาติต่างของที่นี้นาคือพระพุทธสันโธโมคือพระโคนาคมพุทธคือพระพุทธกัสสปะข้าคือสมณโคดมจะคือพระศรีอริยเมตไตรอะคือพระสงฆ์ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญ ทั้งผู้ทั้งขอพระองค์จงมาเป็นบรรทัดฐานแก่ตัวข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดๆเป็นต้นว่าเมื่อนี้ผู้ข้าจะอัญเชิญยาพอทั้งสี่ท่านในโลกจากปราสาทหลังเก่าขอให้ประสิทธิเมแก่ตัวข้าพเจ้าหน้าบัดนี้เถิด ล่านี่กันไปไง ลาเพียงสังเวยไว้ก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอายันตุโคนโตอิทะธนะศีละอเนกขัมมาปัญญาสีหะ สละวิริยคันติจัตตะอิทานะเมตุเปคายุทธาวะยุทธายะโส ทิสาวิสติอาเสสโต เอา ลาไปพร้อมแล้วไปใจ
ลาไปก่อน
เดี๋ยวผมจะไปถอดกันหนึ่ง ตามปกติผมจะให้พระถอดมาดีผมก็ สิได้ถอดเอาละ
เออเป็นตัววัฒนะเฮ็ดจังไดก็อันไหนที่ดีเฮ็ดเลยพอ
อันนี้ผมจะเอาไว้ให้ท่านนายกก็ได้เพราะ ว่าย้ำมีเคียงสังเวยมีเคียงอาหารพ้ร้อมเอา
โอ มันต้องลา
โอ้สิได้
ตัวนี้
ก่อน
ที่ได้ว่าตามนี้
เว้าว่าตามนี้เนาะ
ที่ได้เว้าถูกเฮ็ดถูกเนาะ
บัดนี้ถ้ามีพวงมาลัยมีดอกไม้ที่ซื้อเพิ่นให้อะไรอย่างเงี้ยน่ะถ้าร้านที่เขาเอาตัวนี้เนี่ย
ครับ อา เอาตัวเนาะ
ผมบัตรมิง ที่สาปาเกสันติภูมามหิติกาเตปิอัมเหอนุลคันตุอโลกเยนะสุเขนะจะอันนี้มีพวงมาลัยดอกไม้ถูกเทียนซื้อ
อ๋อ อันนี้ เฉพาะอันนี้ของเครื่องเซ่นบูชา
แมน
โอเคครับ
อันนี้ล้าเนี่ยอันนี้ตัวผมเขียนมุนไปแล้วเขียนเพิ่มเติมไปซื้อ
ลาคือเอาถวายแล้ว
ล้าเคียงเธอว่าเขาถวายแล้วปัดเพิ่นสิแล้วเนี่ย
ถวายแล้วโอเค
บัดเขาบัดถวายแล้วว่าล้าเพิ่นซะก่อน
โอเค
อ๋อ
คือเพิ่นบ่ทันอิ่มเขาไปญาติด่าเพิ่นเห็นบ่ล้าน่ะ
อ๋อ อ๋อครับครับ
คือจังอาหาร พระเขาพระพุทธนี่ละ
อาๆ
ครับ
มันต้องเชิญแล้วก็ลาพร้อม
โอ้ครับ
โอ
นี่ลาพร้อม
แต่เห็น
้
เฮ็ดไว้จังลา
แต่ไหว้เจ้าไหว้หยังอยู่คนจีนว่าธูป3ดอกที่3 หมดไปเครื่องหนึ่งแล้วก็ลาได้เพิ่นได้
<laughs> เหมือนเขาเข้าไปเลย บ่ได้ลาจักเทื่อ
เอาอันนี้ไว้นอกไว้เนาะ
เออเอามาทางนี้พ่อ
เอา เอา
อันนี้
เอามาทางนี้ผมยึดไว้ก่อน
นี่พิมพ์ไปพิมพ์ ไปพิมพ์ไว้ไปพิมพ์แจกไว้
เฮ็ดไว้
ไส
เออ
มันเขียนหนังสือบ่งามดอก
บ่
ได้ครับ
เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เพราะว่าเป็นครูนำเขาละ
บ่เป็นหยังครับ
ตัวนี้
คนใดเขียนหนังสืองามบ่ได้เป็นใหญ่
ผมสิบอกไว้
เบิ่งพวกใดเป็นใหญ่เป็นโตไม่ได้
ครับ
ผู้ใดมาบนบานศาลกล่าวอย่าลืมขันแปด
โอ้ขันแปด
เออ
ขันห้าคือไหว้พระ
ขัน
โอ้ครับ
โอ้
บนบานศาลกล่าวคือขันแปด
ขันแปด
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายวันเนาะ
ทีนี้ตอนเชิญเพิ่นขึ้นบ้านใหม่ก็ขันแปด
แม่น
ทีนี้ เครื่องสังเวยกับเก้าอย่าง
ถ้านายก
ทีนี้สมมุติว่าเฮามีอาหารการกินเพิ่มขึ้นมาได้บ่
ได้ครับบ่เป็นหยัง
โอเคบ่มีหยังเนาะ
เพิ่มมาเป็นหยังแต่ว่าอย่าให้ขาด
อย่าให้ขาดอันนี้ คือเก้าอย่างก็ต้องให้อยู่เก้าอย่างหมู่ที่เพิ่มมาก็บ่เป็นหยัง
ครับ ที่ผมเฮ็ดไว้หาอย่างที่ว่าเฮ็ดทางสายกลางไว้เที่ยมันหายาก
โอ้ครับ โอ้ครับครับเพราะว่าผลไม้มันเป็น
ถ้าเฮ็ดทางสายกลางไว้หาอย่างนี่มี3 5 7 9เก้าคือสูงสุด
โอ้ครับ คือเศษ
ที่บวงสรวงเฮ็ดวัดเป็นนี่ก็เก้าก็ได้อย่างนี่ล่ะ
ให้ขี้ว่า3579นี่ขี้
แม่น ต้องให้ชี้
ครับกัน2 2 4 6 8นี่คือคู่นี่บ่ได้
อืม
บ่ได้
ครับ
มันบ่เป็นงานมงคลเด้มันของมงคลเด้
อ๋อกันขี้นี่คือ
มันทำของไม้มงคล
ธูปก็สามดอกจังไงขี้เมื่อละไหว้
แม่น 3 5 7 9 คือบนพาไปงานมงคลนี่คือบนต 5 7 9
พระรัตนตรัยเนี่ยพระพุทธเนี่ย โอเค ครับครับครับ
5 7 9ตอนนี้งานไปอาบามงคลงานผีนี่
อืม
4 6 8ได้เบิด
โอ
อื
ท่านเพราะว่า
้
ม
ครับครับคู่ได้ป่ะจ๊ะ
งานมงคลกับอาบามงคลมันคือกัน
ครับ
อันนี้เฮาสูงสุดเราเก้านี่เนาะ
สูงสุดนี่คือเก้า
คือเก้าโอเคครับครับ
สูงสุดแล้ว บัดนี้ที่บวงสรวงที่แท้จริงอีหลีนี่ ก็เก้าอยู่แต่ว่าพูดมาเพิ่มมีเพิ่มเติมมันก็มาเฮาก็ไปทั้งลาง
เอาก็บ่เป็นหยังแต่ว่าหมู่นี่อย่าให้ขาด
บ่เป็นหยัง อย่าให้ขาด
โอเคครับเข้าใจ
ถ้าเฮ็ดแบบนี้ก็อย่าให้ขาด
เอาไป
เอาเป็นว่า ถ้าบ้านใหม่เพิ่นเรียบร้อยจังไดก็สิอาศัยพอมาเชิญเพิ่นขึ้นอีกนั่นล่ะ
อันเชิญตัวเก้านี่อันนี้หนังสือบวงสรวง
เออ
ครับ
ครับครับ
บวงสรวงโดยเฉพาะได้เนี่ย
ครับครับ
มีองค์การมีอันนั้นซื่อๆเนี่ยมีอัน
อ๋อ
เดี๋ยวกันจังไดก็ลูกหลานให้ลูกหลานประสานไปดอกพอเด้อิ
เจร ญคุณก็มีอ่านองค์การ
อ่า
ครับ
พร้อมเพราะมันได้อ่านยาวนั่นล่ะ
โอ
เพราะได้อ่านยาวนั่นล่ะนี่
้
อืม
อ่านองค์การ
ครับ
ขังอยู่ดอกพอเว้าหมดไหม <laughs> ในเหลี่ยมนี่เอา
<chuckles> ครับ
มัน
จนหมดเนาะ
ครับครับ
ต้องเชิญเพิ่นเบิด
ครับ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 
เออ
ภูมินี่
จั่งใด
มันหน่อยได้นะภูมิเนี่ยภูมินี่
คุณพ่อ
สุดแล้วนี่มันอยู่76 นะ
ครับ
เออ
บัดนี้องค์การนี่ สุดแล้วนี่มันอยู่
เออ
คุณพ่อให้ลูกหลานไปสำเนาไว้เพื่อที่สิขยายต่อเนี่ยเป็นหยัง
77เนี่ย ก็ได้คือกัน
เนาะ
ก็ได้คือกันนี่ล่ะ
เอาไปถ่ายเอกสารสำเนา
เอาไปถ่ายเอกสารถ่ายเอกสารจักชุดหนึ่งเอาต้นฉบับให้พ่อคืนไป
ถ่าย เอาไว้
แม่น
เดี๋ยวลูกหลานก็สิเอาไปขยายต่อ
บัดนี้ ถ้ามีการ
ครับ
แต่งงานนี่บ่จะบ่อ่านองค์การ
อ่านองค์การ
อ๋อ
บ่อ่านองค์การ
บ่โอ
ครับ
เอาตั้งแต่เจริญคุณ
ครับ
เอาแต่เจริญคุณ
ครับ
เท่านั้น
แต่ว่าพิธีจังซี่ต้องอ่านองค์การพร้อม
องค์อ่านองค์การพร้อม
ครับ
ครับ
เพราะว่าต้องเอิ้นมาเบิดเพราะว่า
ครับ
มี70กว่าภูมิ
ครับ
อืม
ทั้งหมดแล้วก็มารวมตัวนี้อีกก็77 ภูมิ
โอ้
อันนี้มันอยู่6
ครับ
7ภูมิ
โอเคครับ
ครับ ครับ
เอาเป็นว่าถ้าเรียบร้อยจากนี้แล้วก็ ลูกหลานย้ายศาลเพิ่นย้ายไปอยู่พุ่นก็ได้เรียบร้อยแล้วเนาะ
คันสิบ่ระบุชื่อลาวเนี่ย
อ่า
ภูมิอยู่นี่ว่ามันน้อยเอิ้นมาจากสิเอิ้นผู้ใดแม่นบ่
เออ โอ้แม่น
อื
มา
ครับ
ม
รวมกินเบิดแล้วสิบ่ได้กินเด้
แม่นมาลุ่มเพิ่นจะมากินก่อนนี่
โอ้
ก็ไหว้ก็เอิ้น3-4ท่านนี่แหละครับ มาอยู่นี่แล้วท่าน
แม่นี่ล่ะ น้ำบ่ายกับบ้านสายสั่นแต่ละบ้านแต่ละบ้านซื้อบ่คือกัน
ครับ
เพิ่นก็ดูแลลูกหลานได้ดี
ครับ
ดูแลลูกหลาน
ดี
ครับ
ทุกหม่องคือกัน
นั่นล่ะ
ถ้าแม้ผมเฮ็ดผิดพลาดก็ไปเข้าความฝันเด้อหลวงปู่
ครับครับสาธุก็ให้อภัยครับ
ทั้งสี่องค์นี่ก็ได้ ขออภัยนำถ้าผมผิดพลาดอะไรก็ได้
อ่าอ่า อืมครับ
ถ้ามันใช้ได้ก็คือไป
ครับ
ให้ผมไม่ได้โศกจักเที่ยแหน่
ถ้าดีก็ดีให้ดียิ่งขึ้นโอ้
ให้ได้หมดทุกคนได้ไหมเนาะ
ถ้าดีก็ดียิ่งขึ้นไปถ้าผิดพลาดประการใดก็
ครับ การผิดพลาดก็ ให้ไปบอก
ให้ไปบอกให้ไปเข้าความฝันเอาหรือที่เขาทั้งความฝันท่านนายกก็ได้
ให้ไปเข้าฝันครับ ครับ
ให้เราบอกข่าวอีกก็ได้
บอกว่าอันนั้นบ่ถูกเด้อก็ไปเข้าความฝันแต่ว่าอัน
ครับครับกัน
ที่ผ่านมาถ้าลูกหลานเฮ็ดผิดก็อย่าถืออย่าซ่าเด้ออย่า
ไหนที่เฮ็ดดีแล้วก็ดียิ่งขึ้นไป อ่า
ถ้าลูกหลานมีในสำนักงานที่อบต.เฮ็ดผิดเฮ็ดบ่หยังบ่ถูก
พอเจ้าที่เจ้าทางเอ้ย ครับ ก็บ่รู้เนาะ
เฮ็ดบ่
บ่ต้อง
ไปเฮ็ด
บ่รู้ก็ขออภัยแล้วก็
รู้เท่าบ่ถึงการก็
ตักเตือนลูกเฒ่าผู้
ครับ
ครับ
ถึงการนั่นล่ะ
โอเค
อันผมอันผิดอันถูกก็ขออภัยจักหน่อยแหน่บ่บาดผู้เฒ่าแล้วหลงหน้าหลงหลังอ่านหนังสือก็บ่ได้ปานใดว่า
ครับ <laughs> ครับ
ตาก็ไว้จังว่าแหละเนาะ
ครับ
เอาเลยถอดถอนกันนี่กัน
สาธุครับผม
บัดนี้เฮ็ดจั่งใดไปพ่อใหญ่บัดนี้เฮ็ดจั่งใดต่อไป
มานี่
นี่ที่ไม่ถอดถอนกันว่าเนี่ย
หลังจากนั้น
อ๋อไปถอดถอน
หลัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
เก็บไว้ทั้งสองแผ่น
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวเอาไป
อายันตุโทนโต พุทธะต่อถอนมุพุทธะต่อถอนธัมมะต่อถอนทุติยัมปิพุทธะต่อถอนธัมมะต่อถอนตติยัมปิสังฆะต่อถอน พุทธะต่อถอนธัมมะต่อถอน เด้อพระยายเอ้ยผู้ขาที่ ถอดถอนปราสาทหลังเก่าออกไปแล้วเดี๋ยวเพิ่นตั้งให้ใหม่
สร้างหลังไม้ให้
ก็ อย่าให้ลูกหลาน เป็นหยังเด้ออย่าให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮงสุขๆทุกคนอย่าว่าลูกหลานมาล่วงเกินอย่าจะว่าลูกหลานมาขามมาเกินมาคมมางาลูกหลานสิมาขอปราสาทหลังเก่าย้ายออกไปสิขึ้นหลังใหม่ให้มื้อใดดีใดงามผู้ข้าก็สิมาขออัญเชิญท่านให้เก่านั่นละ ขอเชิญท่านลงไปแล้วก็เอาถอดถอนบ้านหลังเดิมนี่ปราสาทหลังเดิมไปไว้ตั้งพุ่นจะไปได้ไปไหนไปให้เอาไปเลย
ครับสาธ
มันบุ่มีแนวจับไปดอกมันหนึ่งเบิดเนี่ย
ครับ
นี่
เก่าแล้วเนาะ
เข้าแล้วไป
เอามาหลายๆคนเอิ้นกู้ชีพมานำ
เตาใหญ่และกัดนิ้วอยู่มื้อนั้น
เดี๋ยวเป็นชั้นเลยยกชั้นขึ้น
ไม่พี่จุฬาเขาบ่วางไว้นี่ก่อนเด้อ ไม่บ่วางไว้นี่ติพี่จุฬามาจัดให้เขาได้เนี่ย ระวัง ระวังเตะเสาเตะเสา กว้างออกมาวางออกมาวาง
กว้างยกฐานไปเลยก็ได้จ้ะ กว้างกว้างมาวางก็ได้สมมายกฐานไปเลย
เดี๋ยว
จ้าวางกล้องก่อน
หักไว้เนี่ย
ฟังกัน นะใจเย็น ฟังอะไรเยอะเยอะ
เอาพี่ประหลัด ไปตัว
เบาเด้
กว้างยกผู้เดียวเลยกว้าง ผู้เดียวเลย
อย่างเลยมาโป่งพี่
วางลง
ตั้งเสมอเด้อตั้งเสมอ
โอเคโอเค
รับเรื่องมาจ้ารับรับ
วางไปเอียงมายับไปทั้งที
ทางไหน
ซ้ายมือตก
อีกได้ไปนิดนึงทางไหน
ทางนี้บิดมาทางพี่นิดบิดมาทางพี่นิด
เดี๋ยวไป
เอาไปยกบิดนี่ไหมเนาะ
ขาล่างบิดเลยแต่ว่า กล้องยกมือมันกล้อง มันนี่ไปเลย
แต่ว่าบนลมหรอกนะ
กูเป็นคนปั่นคือไป
เขาไปได้ซื้อตุ๊กตา เป็นผู้ถอมาซีอัน แล้วก็
ผู้เด็บเนี่ยเอามา
มาแม่ มันก็บิดก็ขออะไรมัน
บ่รับมีรับเชิญมันบ่เชิญมา
ก็เสียวอะไรอยู่นี่